ลิ่งพังคาสายตาผู้คนค่ะซึ่งจริงๆมันก็เหมือนถลายลงไปแล้วมีบ้านทรุดด้วยนะกำลังถ่ายคลิปอยู่ปรากฏว่าตรงที่ยืนถลายลงไปด้วยนะคะก็คือตลิ่งทรุดลงไปทำให้เหตุการณ์นี้มีผู้ใหญ่ตกลงไปและเด็ก10 ขวบค่ะผู้ใหญ่ช่วยกันขึ้นมาได้พ้นหมดแล้วนะคะเหลือแต่เด็กที่หาไม่เจอและยังหายไปและตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะตอนนี้มีบ้านข้างๆโซนเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ทับพังแล้วก็ทรุดเหมือนกันนะคะจากตลิ่งพังเนี่ยแหละค่ะเมื่อวานนี้ทีมระดมกันค้นหา ตามหาน้องจุ๋ยค่ะวัย10 ขวบที่ยังหาไม่เจอตั้งแต่ค่ำคืนวันก่อน จากเหตุการณ์ที่ตลิ่งทรุดตัวลงไปในแม่น้ำยมค่ะตำบลคลองกระจงที่สวรรคโลกสุโขทัยนะคะ คุณประพลสอนธรรมเป็นปลัดอาวุโสอำเภอสวรรคโลกได้นำกำลังอส.มาช่วยกู้ภัยในการค้นหานะคะ
แผนการดำเนินงานในช่วงเช้าวันนี้
นำเรือท้องแบนล่องไปตามน้ำยมทั้งเหนือจุดที่ดินสไลด์แล้วก็ด้านล่างจุดที่ดินสไลด์ด้วย ส่วนบนของเลียบแม่น้ำยมก็จัดกำลังอีกส่วนเดินค้นหา ซึ่งเจ้าหน้าที่คาดว่าตัวของน้องอาจจะถูกต้นมะกอกหรือว่าข้าวของต่างๆทับอยู่ก็เป็นไปได้ เพราะว่าตกลงไปพร้อมกับบ้านที่พังลง ฟังดูนะคะ
ตอนนี้ได้วางแผนกับทีมกู้ภัยนะฮะเราจะวางลายแนวโดยเอาไม้ไผ่กั้นเพื่อป้องกันดินมันสไลด์เพิ่มนะครับตอนนี้คาดว่าน้องน่าจะอยู่ ประมาณรอบต้นมะกอกนะฮะที่สอบถามคนบาดเจ็บที่ รักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนะครับฉะนั้นนะแต่เราต้องกันด้านหน้าให้หมดนะครับเพราะตอนนี้ดินเมื่อวานเนี่ยการทำงานดินมันจะสไลด์มาเพิ่มตลอดตอนที่เราขุดนะฮะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางแนวเพื่อป้องกันดินสไลด์แล้วก็ใช้กู้ภัยนะครับลงทำงานโดยวางแนวเขตประมาณรัศมี3 เมตร นะครับรอบพื้นที่เป้าหมายครับที่วางไว้ครับ
คือหลังจากค้นพื้นที่เป้าหมายแล้วโดยเฉพาะจุดรอบต้นมะกอกนะคะนานหลายชั่วโมงเลยก็ยังไม่เจอวี่แววน้องจุ๋ยค่ะคุณยายศรีนวลนพเลิศค่ะวัย70 ปีเป็นยายน้องจุ๋ยก็มาจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งให้เจ้าที่เจ้าทางพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเปิดทางให้เจอตัวหลานนะซึ่งยายบอกว่าได้ไปหาหมอดูหมอดูก็บอกว่ามีคนแก่2 คนกักตัวน้องไว้ไม่ยอมให้เจอ ก็ให้ยายมาจุดธูปไปขอเขาฟังยายเล่าค่ะ
คือไปดูหมอก็มาเขาว่าอยู่ทางตะวันขึ้นอ่ะ เขาให้จุดธูปที่พกดอก เขาว่าบอกแม่ธรณีแม่คงคา ให้เจอไว้ แล้ว ให้ทอดกฐินให้เขา มีคนแก่สองคนคุมมันไว้
ค้นหายันเย็นค่ะค่ำแล้วด้วยนี่เห็นไหมคะสุดท้ายก็ยังไม่เจอก็ต้องยุติภารกิจไปก่อนเป็นวันที่2แล้วก็ระหว่างนั้นก็มีบ้านอีกหลังใกล้กันค่ะเป็นบ้านของลูกพี่ลูกน้องของน้องจุ๋ยเนี่ยแหละค่ะทรุดตัวอีกหลังไปก็ต้องช่วยกันขนย้ายเข้าของมีค่าออกจากบ้าน เจ้าหน้าที่ใช้รถแบ็คโฮรื้อลงมาทั้งหลังเลยนะคะ ก็หวั่นว่าถ้าปล่อยไว้ยังไงก็ถล่มแน่นอนค่ะโดยเฉพาะกับเจ้าของบ้านถ้าอยู่ในนั้น อาจจะโดนทับ หรือไม่ก็ตกลงไปน้ำยมเหมือนเดิมนะคะก็เลยรื้อเลยตัดสินใจรื้อทิ้ง
อืม